ครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับของเซียนนาดีพารวยสุขุสุคนครับครับรอบนี้นะครับมาตามแนวทางลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนานะครับหลวงพี่เพิ่นจิปล่อยเลขเด็ดมื้อนี้นะครับลาวพัฒนานะครับ ครับมืออื่นนะครับก็เป็นมือบุญนะครับ หลวงพี่เพิ่นว่าสิเอาโศกเอาไส้ใส่บุญนะครับเพิ่นนี่หลวงพี่เพิ่นกำลังย่างมานะครับเพิ่นไปเอาตัวเลขแนวทางมาลงให้พี่ให้น้องเฮาครับ มื้ออื่นนะครับเป็นมื้อหวยลาวออกนะครับให้พี่ให้น้องเฮามีโชคมีหมานไปนำกันกับหวยลาวครับ ครับมื้ออื่นนะครับเป็นมื้อบุญนะครับ มื้อบุญทอดเทียนสามัคคีนะครับหรือว่าทอดเทียนพรรษานะครับนี่ครับหลวงพี่เพิ่นเอาตัวเลขแนวทางมาแล้วครับเซียนนาดีสิเข้าไปตามตัวเลขแนวทาง ให้พี่ให้น้องเฮาหน่อยให้ เอฟ ซี นะครับได้เบิ่งได้ลุ้นได้ชมไปนำกันนะครับกับลาวพัฒนา ครับมื้ออื่นก็เป็นบุญนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ไกลนะครับก็มาร่วมลงทานนำกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ท่านใดอยากเป็นเจ้าภาพลงทานก็มาได้นะครับ หรือว่าอยากมาร่วมทำบุญนำเพิ่นนะครับก็ติดต่อกับเซียนนาดีเขามาได้เด้อครับเด้อเพราะว่ารอบมื้ออื่นนะครับสิมีตัวเลขแนวทางเด็ดๆนะครับให้พี่ให้น้องเฮาจากหลวงพี่เอนะครับกับหวยรัฐบาลไทยนะครับอาจจะมีหวยรัฐบาลไทยพร้อมนะครับ ครับเฮาเข้าไปเบิ่งไปนำกันนะครับ นี่คือ อ่างแท่นพระเมียธรณีนะครับอ่างแท่นพระเมียธรณีนี่ยังขาดปัจจัยอยู่ครับก็บ่ได้รีบร้อนนะครับก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับถ้าเลขเฮาเข้ายามใดเฮาก็สะสมไว้เรื่อยเดี๋ยวนี้ก็สะสมไว้อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับที่ เอฟ ซี โอนเงินเข้ามาเซียนนาดีก็เก็บไว้จนกว่าจะพอนะครับพอมื้อใดก็คือสร้างมื้อนั้นนะครับยังเหลือแต่องค์พระแม่ธรณีเท่านั้นครับที่สิอัญเชิญเพิ่นมานั่งประดิษฐานอยู่จุดกลางนี้นะครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับ
เอาให้แล้วเลยนะ
ครับกราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
ครับผมขากระดาษ
เอารอบนี้มีแนวทางลาวพัฒนามาให้ เอฟ ซี เนาะครับรอบนี้ รอบที่แล้วนี่หลวงพี่ลงทุนแต่ยังก็ไปแต่เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งที่มันดอกเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดกัน
เอา
บ่ได้เอาใส่กัน
แต่ว่าบ่ได้ตามให้ เอฟ ซี นะครับมาตามรอบนี้ครับมื้ออื่นเป็นมื้อบุญนะครับ
บุญทอดเทียนวันที่แปด
ครับทอดเทียนพรรษาเนาะ
ครับ
บ้านเฮาเอิ้นทอดเทียนสามัคคี
คือสามัคคี
ครับ
ก็เอิ้นบ่คือกันแต่ละฝ่าย
ทอดเทียนสามัคคี
เห็นตัวเงี้ย
<laughs> จุดเย็นๆนะ
ไอ้ ถ้าเจซี่เฒ่านี่ตาบ่ดี เอฟซีหนุ่มไทยอยู่ดิเอฟซีเฒ่านี่
มื้ออื่นมามาถอดเทียนนำกันเลยครับ
อืม ตั้งลงท่านนั่นกันทันที
แนวทางรัฐบาลไทยมื้ออื่นเป็นตาได้บ่หลวงพี่ได้ปล่อยบ่มื้ออื่น
โอ้ยากจังขอขอขออีกจักมือ
ขอเวลาจักหน่อยแม่นบ่ครับ
ครับ
เอฟ ซี ก็รอไว้จักหน่อยนะครับ
พัฒนา
แนวทางรัฐบาลไทย
แต่หลายมือดอก
เอาสีแดงนะขีดเส้นใต้
ครับ
สีนี่เป็นไฮไลท์ ไฮไลท์ตัวหนังสือ
มื้ออื่นมา ทำบุญนำกัน เป็นบุญ
บ่หันกะถารอเบิ่งยอดเอ่อ ต้นเงินเนาะหลวงพี่เนาะ
ครับ
มื้ออื่นนี่แม่นเด้อยอดต้นเงิน
เยอะ ต้นเงินมื้ออื่น
ครับ
บ่เกินบ่ายสามดอก
ครับยอดต้นเงินนี่ แม่นนะครับ เพราะว่าอยู่นี่พุ่มอยู่นี่พุ่มหญ้าอยู่นี่แห้งนะครับ
ครับ
พุ่มหญ้าอยู่นี่แห้งขอตัวใดใดตัวนั้นนะครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทาง นี่คือพุ่มหญ้านะครับ เอฟ ซี เคยเห็นอยู่แล้วนะครับ โอ้วิ่งศูนย์สิหลวงพี่
ครับ
ปาดศูนย์มาเด่นรอบนี้ครับ มื้อนี้ เอฟ ซี ทางกรุงเทพนะครับเพิ่นปล่อยเลขวิ่งมาให้เซียนนาดีเบิ่งเป็นแนวทางนะครับเพิ่นเน้นศูนย์เลยรอบนี้ครับ
เอา <laughs>
มาชนกันกับของหลวงพี่นะครับ
ขนาดขนาดอยู่คนละที่คนละทางกัน
ครับเพิ่นเป็นแพทย์หญิงอยู่โรงพยาบาลจุฬานะครับเพิ่นเกษียณแล้ว เพิ่นว่าที่ ถ้าเพิ่นมีโชคมีหมานมื้อใดก็คือ เพิ่นสิมาเป็นเจ้าภาพ กฐินสามัคคีอยู่วัด สามัคคีธรรมนะครับเพิ่นบอกว่าจังซั่นนะครับคันตัวเลขเข้า ขอให้เป็นอย่างบุญเนาะหลวงพี่เนาะ
ครับเอ่อได้มาเฮ็ดบุญกฐิน
ครับ
วัดก็บ่เคยมีบุญกฐินดอกโดนแล้ว
ครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากเป็นเจ้าภาพกับบุญกฐินใหญ่อยากเป็นเจ้าภาพกฐินใหญ่ กฐินสามัคคีนะครับ ก็เข้ามาปักก็ได้ก็เด้อครับเด้อ อยากเข้ามาปักกฐินก็เข้ามาติดต่อเซียนนาดีเข้ามาได้เด้อครับ
มาปักกฐินมา
ครับ
ร่วมทำบุญนำกัน เนี่ย ครับ
โอ้ยงามครับบ่หลายตัวรอบนี้ หลวงพี่จัดให้เรียกสามตัวพร้อม
จัดให้หน่อย
ครับ เอาให้มีโชคมีหมันมื้ออื่นครับ เป็นมือดีพร้อมมื้ออื่นเป็นมือบุญ ครับศิษย์หลวงปู่ยางคำนะครับศิษย์ปู่ยางคำลาวพัฒนาเด่นนะครับ
เขียนวัน เขียนวันที่มื้อวันที่ก่อนวันที่แปด
ใส่โลโก้หลวงพี่ไว้นะหลวงพี่เอ หลวงพี่เอไว้นำ
วันที่แปดเนาะ
ครับวันที่แปดเอาใส่มุมเทิงนี่ก็ได้ ศิษย์หลวงพี่เอไว้ทางข้าง ครับหลวงพี่ เอฟ ซี ยังคอยจำได้ รอรัฐบาลไทยนะครับ พี่น้องอันนี้ลาวแขนๆนะครับมื้ออื่นนะครับสิพาไปเที่ยวลาวผู้ใดอยากไปลาวก็มาหาเซียนนาดีครับพาไปเที่ยวลาว ครับ <coughs> เด่นศูนย์นะครับ เด่นศูนย์จับคู่มีหกศูนย์หกนะครับศูนย์ห้า ศูนย์ห้านี่เป็นตัวเด่นแม่นบ่
ตัวเด่นสุดครับเด่นสุดเลย
ครับศูนย์ห้า
เด่นร่องมากกับศูนย์หกศูนย์แปดครับ
ครับศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์แปดตัวกันศูนย์เจ็ดนะครับ
กัน ครับผม ครับ
สามตัวเก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ศูนย์ห้า
เจ็ดแปดศูนย์ครับ
ศูนย์ครับผม
เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกันครับ ลาวพัฒนาหลวงพี่เอนะครับ ครับ ครับกับขอบพระคุณหลายครับหลวงพี่เอครับ ได้ ครับ แม่ออกแม่ตนมาหลายนะครับมื้อนี้ก็ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ มีแตาสายบุญนะครับมื้อนี้เตรียมงาน สามัคคีกันดีครับมื้อนี้พี่น้องหลายครับ มาหลายนะครับหลวงพี่เพิ่นก็ปล่อยเลขเด็ดเลขลาวพัฒนาความนะครับมื้อนี้ ครับ ครับรถรถแห่ก็มาครับคุณ รถเครื่องเสียงนะครับเพิ่นมาใส่บริการเพิ่นมา ซอยนะครับมาซอย ในงานนะครับ ครับ มีหอดรถแห่พี่น้องเอาไว้แต่แห่ต้นเงินนะครับ อันนี้รถแห่พี่น้อง เอฟ ซี อยากมาร่วมบุญก็ มาได้ครับ วัดสามัคคีธรรมบ้านนาดีนะครับตำบลพะงูอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ มื้ออื่นคันมีเคียงเสียงแล้ว มาเปิดอยู่นี่เพื่อเพื่อยาที่ให้ตัวเลขพร้อมนะครับ ยาสารยาอยู่นี่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้อีกเสี้ยนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับก็พี่น้องเขาแคปหน้าจออีกรอบนึงครับ ครับแคปหน้าจออีกรอบนึงครับ มีตัวเลขอยู่แค่ สี่คู่นะครับเลขสองตัวสุดสามตัว หลวงพี่เพิ่นจัดให้ก็คือเก้าศูนย์ห้าเจ็ดแปดศูนย์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ